อ่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันค่ะ โหฟิลเตอร์สวยเวอร์ วันนี้นะคะเราเรียก Bolt มารับที่บ้านนะจ๊ะ ถึงแล้วแดดแรงมาก เปรี้ยงสุดๆนะคะ แต่หน้าก็ยังสวยอยู่เพราะว่าฟิลเตอร์ยังไม่หลุด ดูบรรยากาศรอบๆ ว้าว แดด อ่ะ สุดท้ายได้ขึ้นเรือแล้วจ้า นั่งเรือข้ามฟากมานะคะ 3 บาทต่อคนเท่านั้นนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกาะเกร็ดโอ้โหหน้าเป๊ะเวอร์ ขอแอบแวะถ่ายรูปกับกระจกนิดนึงก่อนตะลุยเดินรอบเกาะ บ๊ายบาย see you part 2 ครับ